สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
แล้วถ้าหนูเข้าไปหนูบอกเลยว่า
วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมที่บ่าวนิพนธ์มีโอกาสนะครับผมได้มา ที่วัดไผ่เงินนะครับผมมาเจอร้านทุเรียนเจ้าดังอีกแล้วนะผม ร้านใครไม่ได้ครับผมเป็นร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับ มาเลยมาอุดหนุนได้นะผม วันนี้
พูดถึงผมขายไปผมก็เจอทุกรูปแบบเลยนะ
อยู่ที่วัดไผ่เงินนะครับ ราคา160 บาทนะวันนี้ มาเลยมาเลือกดูได้นะครับ ชอบลูกแบบไหนภูสวยๆมีครับ ลูกใหญ่ๆ ปอกกัน3คนไม่หยุดอ่ะ
สวยๆนั่นเลยเนี่ย
อันนี้ครั้ง ขึ้นเข่งยังไม่หมดนะ
อ้าวพี่ลองดูพี่ ชอบ พี่2 โล 7 ขีดได้เท่าไหร่ครับ430พอพี่สแกนได้ครับได้
สแกนฝั่งนี้เลยพี่
แต่ถ้าคนซื้อง่ายๆผมลดให้เองเลย
เออใช่
แต่อย่างเงี้ยเป็นมุกแก
<laughs>
ประจำ
ครับ
แต่บางคนซื้อง่ายก็ง่ายง่าย
ครับใช่
บางคนตีนะซื้อผมนะไม่เคยได้ดีเลยนะตีทุกรอบมาซื้อเนี่ย
<laughs>
แต่ก็ซื้อทุกรอบนะ
เออ เตเต
ตีแบบว่า อ่อนบ้างนิ่มบ้าง
เออ
แต่ก็มาซื้อทุกอาทิตย์
<laughs> ใช่
มีจริงนะ
พ่อค้าแกลดให้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ ปัดเศษปัดเศษ
ของพี่430พี่2 โล 7 ขีด
ลูกใหญ่ๆนะอย่างเบานะ
เรือแต่เมื่อกี้แค่นั้นแหละ ง่ายแล้ว
2 โล 7ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ ฝากด้วยครับผม บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะใช่ไหมครับดูในช่องบ่าวนิพนธ์ใช่ไหมครับ ฝากด้วยนะครับ
พี่รู้จักเลย
FC บอกว่าที่เห็นออกใน YouTube ไง บอกว่าเห็นในเพจใน Facebook นี่แม่ค้าสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยครับผม ใช่เลย กับช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผม มาดูวิธีการปอกของพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนนะ เทคนิค ปอกทุเรียนแบบไม่ต้อง ใส่ถุงมือฉายาของเขาคือ พ่อค้ามือเหล็ก พ่อค้าอยู่ตลาดดินแดงตั้งฉายาให้พ่อค้ามือเหล็ก <laughs> เออ แกปอกทุเรียนแบบไม่ต้องใส่ถุงมือนะ ป๊าบ ขนาด2.7 โลนะเนี่ยใช่ไหมครับ2.7 โล ได้เนื้อเกือบโล
ประมาณโลสองโลสาม
กูล่ะ ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยพี่
ครึ่งเยอะพี่ครึ่งเนี่ยครึ่งเลยเนื้อ
นะ
ผมมาจากสำโรงเลยเนี่ย
ใช่ไหมครับFC มาจากสำโรงเลยนะครับผม
ขี่รถมาจากสำโรงเลยอ่ะ
โอ้ย3 โลเหรอ
เนี่ยพี่
พี่อยู่ปู่เจ้าเหรอ
ครับผมคุยกับเจ้า
ดูในเพจบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวใช่ไหมครับเวอร์เลย
พี่อยู่ช่วงไหนบางยะแพรกถึงปะ
ใช่ใช่อยู่ผมอยู่บางมะเสือ
บางหัวเสือ
นี่เรียบร้อยขอบคุณครับ
จบครับขอบคุณครับเฮ้ย
เนื้อไก่ฉีก
ออกห่าง
ไก่นึ่งหรือไก่ต้มครับ
พี่เอาประมาณกี่โลครับ
<laughs> หยอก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 
ลูกใหญ่ก็ได้ เมื่อกี้เขาขีดลูกใหญ่
เอากรอบนอกนุ่มในก็ได้ครับ
ไม่ใช่รูใหญ่แต่แค่พี่
ขอให้เนื้อถูกใจ
ผมมาจิ้ม ลูกนี้สวย มีหลายลูกเนื้อห่ามอ่ะ อ่ะพี่ดูก่อนนะครับโทษนะพี่นะเอาพิจารณาเองเลย
นิ่มไปแข็งไปบอกได้เลย
ตัวมีที่ไหนนะจิ้มสองลูกสามลูก
ครับ อ่า
แล้วก็มีลูกนึงอ่ะ สาวเอ้า เนื้อดีงั้นเราเนี่ยพี่ลองดูครับพี่ชอบลูกไหนพี่เนื้อแบบไหนบอก
นะลูกกลางลูกกลาง
เออตัวเนี้ยสวย อันเนี้ยอร่อย แต่อย่างเงี้ยไม่รีบนะ แต่เวลากรีดแต่มันเหมือนจะนิ่มแต่พอไม้แห้งแก้มเลย พี่3 โล 4ครับ
3.4 กิโล
เนื้อเลยพี่เนื้อดีเร็ว
เลงเลยเลงเลย
ขายแค่เดือนนี้นะเดือนหน้าผมไม่ขายแล้วนะ
เดือนหน้าครับ
พี่ไปเรียนต่ออังกฤษแล้วนะ
<laughs> นึกว่าจะไปดูบอล
เรียนต่อดีกว่า
<laughs> ไปเรียนต่อ
เรียนต่อ ป.6 ที่นู่น
ลูกบอล high school ค่ำๆแล้วลูกค้ายังเยอะนะครับทุกคนดู เต็มร้านนะครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ที่3 โล 4เนี่ยเชื่อยังว่าผมไม่ได้เรียนหนังสือ544พี่สาว
ปอกมันมาก ปอกกันไม่หยุดเลยตั้งแต่เที่ยงนะครับเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ามาถึงอ่ะ ตลาดก็จะมีตั้งแต่10 โมงอ่ะ เมื่อคืนนี้ก็ปอกตี 4ด้วย จัดมาเต็มคันรถ เห็นไหมลูกค้า เห็นเนื้อทุเรียนแล้วสั่งเพิ่มมาเลยเห็นไหมนะ แล้วก็ในแฟนเพจนะครับผมอีกเพจหนึ่งเพจของทางร้านนะผมเป็น เพจ ทุเรียนคุณเบนซ์นะผมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับผม <laughs> นิ่มไปครับ
โนเอาดูเลยเนี่ยพี่ดู เอาเนี่ยพี่ลองจับดูเนี่ย
โอ้ แข็งไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ปัดเศษปัดเศษครับผม ฝั่งนี้มั่ง ลุย ดูเนื้อนี่ดิ เหลืองเลยอันนี้แบบไหนขอดูหน่อยนะครับ อ๋อเป็นเนื้อพอดีนะครับเนื้อพอดีทาน อ่ะ อ๋อ
980แบงค์พันไม่พอ980 890ไม่เหรอ
980 20 บาท
ถูกไปแล้วเนี่ยได้ยินเป็น 890
<laughs> มาเลยจ้ามาเลย ใครยังไม่ได้
รู้ค่ะเขาไปหาหมอ
หนูส่งพี่หน่อยหนูอยากส่งพี่ก่อน
ใจหมด
บอยทำไมอ่ะมันเท่าไหร่บอย มันนิ่มไปเหรอพี่เอาเหรอมันได้
210 บาท
210 บาทเอาพี่เอา180บาท
ไม่ต้องห่วงเสี่ยเบนซ์จะลดให้ตลอดครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ผมคนซื้อง่าย
ใช่ครับ
ครับ
แกบอก
แกผมยิ่งซื้อง่ายพี่ เยอะจริงผมอยาก ถ้า ผมอยากลดให้แต่ รู้แล้วเขามาแกวนั้นเรา
<laughs> ใช่ใช่ เอาเนื้อแบบไหนจ้าเลือกได้เลยชอบแบบไหนครับ
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องซื้อเลย
<laughs>
แต่เรา พี่เราเป็นพ่อค้านะ เราก็ต้อง แต่ก่อนผมไม่ได้เด็กๆผมขายแบบ เที่ยวมากเลยนะ
อ่า
แต่พอเรามาทำเนี่ยเราก็อยากให้เราต้องยอมอ่ะ อยากให้คนมาอุดหนุนเรา
อืมครับ
เสียอะไร ซ้อนไปก็ได้ซ้อนไป อย่างนี้ใช้อะไรอะพี่ไม่เห็น
เรียบร้อยคิวนี้ครับผม2ลูกนะคิวนี้นะผมขอบคุณ FC ทุกคนนะผมอย่าลืมมาอุดหนุนนะผม
เรียนจ้า
กับร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผมพิกัดวัดไผ่เงินนะผมทุกวันศุกร์นะผม วันจันทร์
ขายแค่เดือนนี้นะจ๊ะเดือนหน้าไปแล้ว
พฤหัสเสาร์ก็จะเจอกันที่ ตลาดนัดท่าดินแดงนะผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ